สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาเริ่มกันด้วยควันหลงของเกมที่ลิเวอร์พูลแซงเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด2-1 จากการเหมาคนเดียวของดาร์วิน นูนเยส โดยเจมี่ กาลาเกอร์ได้ออกโรงแนะนำลิเวอร์พูลว่าควรจะเซ็นสัญญากับนักเตะเพิ่ม ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลง เพื่อที่ทีมจะได้กลับมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งในฤดูกาลนี้ครับ ซัมเมอร์นี้หงส์แดงนั้นดึงนักเตะใหม่เข้ามาแล้ว 3 คน ได้แก่อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ วาตารุ เอนโด และโดมินิก โซบอสไล แต่อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ต้องเสียแข้งไปหลายรายเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะนักเตะตัวหลักอย่างจอร์แดน เฮนเดอร์สัน ฟาบินโญ และเจมิลเนอร์ โดยทางด้านของเจมี่ กาลาเกอร์ อดีตปราการหลังของลิเวอร์พูลได้ออกมายอมรับว่าลิเวอร์พูลในเวลานี้นั้นยังคงไม่ดีพอที่จะท้าทายเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ โดยระบุว่าทีมของเจอร์เก้น คล็อปนั้น ควรที่จะเซ็นสัญญากับกองหลังและกองกลางเพิ่มอีกอย่างละ1ตำแหน่ง ลิเวอร์พูลเป็นคู่ปรับสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมา เจมี่ กาลาเกอร์กล่าวกับ Sky Sports อาร์เซนอลนั้นก้าวขึ้นมาเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่ทำไมลิเวอร์พูลไม่สามารถเป็นทีมนั้นได้อีกล่ะในฤดูกาลนี้ ขุมกำลังที่ลิเวอร์พูลมีอยู่ในตอนนี้ ผมไม่คิดว่าจะดีพอที่จะท้าทายแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ แต่พวกเขาต้องทุ่มสุดตัวในสัปดาห์นี้ เพื่อดึงกองหลังและกองกลางเข้ามาเพิ่มอีกอย่างละตำแหน่ง นั่นจะต้องเกิดขึ้น เพราะว่าลิเวอร์พูลนั้นยังคงเป็นคู่ปรับสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้และพวกเขาก็ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างแข็งแกร่งอีกด้วย เจมี่ กาลาเกอร์ อดีตปราการหลังของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ครับ โดยหลังจากที่ลิเวอร์พูลสามารถเก็บชัยชนะในนัดล่าสุดได้นั้น ทางด้านของบอลรับพนันถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษ ก็ได้มีการปรับเรทลดอัตราการจ่ายที่ลิเวอร์พูลจะครองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ลงเลยนะครับ ทำให้ทีมของเจอร์เก้น คล็อปนั้นกลายเป็นเต็ง2โดยเป็นรองเพียงแค่แชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้น ภายหลังจากที่พวกเขาสามารถโกงความตาย เบียดเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด2-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ทีมหงส์แดงนั้นฮึดกำชัยชนะเหนือนิวคาสเซิลได้อย่างระทึก ภายหลังโดนยิงนำ1-0 แถมต้องเหลือเพียงแค่ 10 คนในช่วงครึ่งแรกจากการที่เวอร์จิล ฟานไดค์โดนใบแดง หลังจากนั้นมีโอกาสโดนยิงเป็น2-0 หลายครั้ง แต่ก็ไม่เสียประตูจากการเซฟสุดสวยของอลิซงเบเกอร์ แล้วในช่วงท้ายเกมพวกเขาก็พลิกแซงเข้าป้าย จากการเหมาซัดคนเดียว 2 ประตูของดาวยิง super sub อย่างดาร์วิน นูนเยสครับ โดยสถานการณ์ของพวกเขาในตอนนี้ลิเวอร์พูลเก็บได้ 7 แต้มจาก 3 เกมแรก ที่ถึงแม้ว่าจะคะแนนเท่ากันกับอาร์เซนอล แต่ทางด้านร้านรับพนันเจ้าดังก็ได้ปรับให้ลิเวอร์พูลนั้น ดูมีภาษีดีกว่าสำหรับการครองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ภายหลังจากที่อาร์เซนอลนั้นทำได้เพียงแค่เสมอกับทีมเล็กอย่างฟูแล่ม2-2 เมื่อวันเสาร์ครับ โดยในการปรับเรทล่าสุดของ Sky Bet ได้ลดเรทแชมป์ของลิเวอร์พูลลงเหลือที่แทง2จ่าย11โดยเป็นเต็ง2แทนที่เจ้าของตำแหน่งเดิมอย่างอาร์เซนอลขณะที่อัตราแชมป์ของไอ้ปืนใหญ่นั้นอยู่ที่แทง2จ่าย13ครับ โดยอัตราแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดเป็นดังนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้แทง2จ่าย1ลิเวอร์พูลแทง2จ่าย11อาร์เซนอลแทง2จ่าย13แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทง1จ่าย18เชลซีแทง1จ่าย20นิวคาสเซิล1จ่าย25สเปอร์1จ่าย40และไบรตัน1จ่าย80ครับ ต่อกันด้วยข่าวตลาดซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับโดยทางด้านนักข่าวสายกีฬาอย่างเบนเจคอบได้รายงานว่าดักลาส ลุยส์มิดฟิลด์ของแอสตันวิลล่านั้นได้ถูกนำมาหารือภายในวงประชุมของลิเวอร์พูลสำหรับนักเตะที่พวกเขาต้องการดึงตัวเข้ามาร่วมทีมก่อนที่จะปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ครับ สำหรับดักลาส ลุยส์นั้นเจ้าตัวเคยมีข่าวว่าจะย้ายออกจากแอสตันวิลล่าหลายครั้ง โดยปีที่แล้วเขาเกือบจะเซ็นสัญญากับอาร์เซนอลขณะที่ปัจจุบันมีการเปิดเผยว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้น เล็งตัวเขาเพื่อเอาไว้เป็นตัวแทนของปีแอร์เอมิลฮอยเบียร์ด้วยครับ โดยล่าสุดทางด้านนักข่าวกีฬาอย่างเบนเจคอบได้ออกมากล่าวว่า ใช่เลยชื่อของดักลาส หลุยส์นั้นถูกนำมาถกกันภายในสโมสรลิเวอร์พูลแต่เท่าที่ทราบคือตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ชัดเจนที่ลิเวอร์พูลต้องการเสริมทัพเพิ่มในช่วงเวลานี้ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงถ้าหากว่าแข้งเป้าหมายของพวกเขานั้นยังคงมีชื่ออยู่ในตลาด โดยการตามล่ากองกลางเข้ามาเสริมทัพของหงส์แดงนั้นยังคงดำเนินต่อไปโดยในซัมเมอร์นี้พวกเขาได้ตัวอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ โดมินิก โซบอสไลและวาตารุ เอนโดเข้ามาร่วมทีมแล้วก่อนหน้านี้ครับ มาที่ข่าวที่กำลังแพร่สะพัดอยู่ช่วงก่อนหน้านี้นะครับอย่างในดีลการยื่นขอซื้อโมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูลนะครับโดยสื่อชื่อดังได้รายงานว่าอัลอิติฮัดสโมสรดังจากซาอุดิอาระเบียพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอใหม่ที่สูงถึง150ล้านยูโรให้กับทางด้านของลิเวอร์พูลพิจารณาในการเซ็นสัญญากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์แนวรุกทีมชาติอียิปต์ในช่วงซัมเมอร์นี้เลยครับ สำหรับทางด้านของอัลอิติฮัดนั้นพวกเขาแสดงท่าทีชัดเจนว่าต้องการที่จะปิดดีลโมฮัมเหม็ดซาลาห์มาเสริมแกร่งในตลาดซัมเมอร์นี้ด้วยข้อเสนอระดับสถิติของลีกรวมถึงยังพร้อมที่จะทุ่มค่าเหนื่อยให้กับดาวเตะวัย 31 ปีจำนวนมหาศาล อย่างไรก็ตามเจอร์เกนคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมายืนกรานแล้วว่าจะไม่ยอมขายโมฮัมเหม็ดซาลาห์อย่างแน่นอนขณะที่ตัวนักเตะเองก็ยังไร้แผนอำลาถิ่นแอนฟิลด์ ตามการยืนยันของรามิอัสบาร์เอเจนต์ส่วนตัวของเขาก่อนหน้านี้ครับ แต่อย่างไรก็ตามอัปเดตล่าสุดจากทางด้านของ CBS Sport ก็ได้ระบุว่าอัลอิติฮัดสโมสรชั้นนำของซาอุดิโปรลีก กำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอจำนวนที่สูงกว่า 150 ล้านยูโรให้กับลิเวอร์พูลพิจารณาเพื่อปล่อยตัวซาลาห์ในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ซึ่งจะปิดตัวลงในวันที่ 20 กันยายนนี้แล้วโดยแบ่งเป็นค่าตัวการันตีที่ 100 ล้านยูโรพ่วงด้วยโบนัสอีก 50 ล้านยูโรครับ นอกจากนี้แชมป์ซาอุดีโปรลีกสมัยล่าสุดยังพร้อมที่จะจ่ายค่าเหนื่อยของซาลาห์ในระดับเดียวกันกับคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าของอัลนาเซอร์และเนย์ม่าร์แนวรุกของอัลฮิลัลด้วยครับ มาต่อกันที่ปราการหลังของหงส์แดงอีกหนึ่งรายที่ไม่ค่อยจะถูกพูดถึงเท่าไหร่นักนะครับ อย่างนาธาเนียลฟิลิปหลังมีข่าวล่าสุดว่าสตุตการ์ทสโมสรจากเยอรมนีหวังที่จะขอยืมตัวนาธาเนียลฟิลิปกองหลังของลิเวอร์พูลไปใช้งานอีกครั้งแต่การย้ายทีมในครั้งนี้อาจจะต้องชะงักลงนะครับหลังจากที่อิบราฮิมาโกนาเต้ปราการหลังตัวหลักนั้นได้รับบาดเจ็บครับ แนวรับวัย 26 ปีรายนี้เป็นตัวเลือกในลำดับท้ายๆของเจอร์เก้นคล็อปในการส่งลงสนามตลอดทั้งฤดูกาลที่แล้วเลยนะครับ โดยฤดูกาลที่แล้วเจ้าตัวได้ลงเล่นเพียงแค่ 5 เกมเท่านั้นในทุกรายการ โดยที่ผ่านมาทางด้านของนาธาเนียลฟิลิปนั้นก็เคยถูกส่งให้กับสตุตการ์ดและบอร์นมัธยืมตัวไปใช้งานมาแล้วนะครับ โดยล่าสุดทางด้านทีมม้าขาวสตุตการ์ดนั้นสนใจที่จะยืมตัวเขาไปใช้งานอีกครั้งในฤดูกาลนี้ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลงครับ อย่างไรก็ตามทางด้านของเดอะซันได้รายงานว่าการย้ายทีมของฟิลิปนั้นอาจจะต้องหยุดชะงักไปก่อนเนื่องจากอาการบาดเจ็บของโกนาเต้แถมล่าสุดเวอร์จิลฟานไดเองก็เพิ่งจะโดนใบแดงไล่ออกจากสนามอีกด้วยทำให้ตัวเขาจะหมดสิทธิ์ลงสนามอย่างน้อยอีกหนึ่งนัดครับ จึงทำให้ลิเวอร์พูลนั้นอาจจะต้องเก็บตัวนาธาเนียลฟิลิปเอาไว้เพื่อเป็นตัวเลือกในการใช้งานในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กต่อไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะครับอย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ